อจ้ะ มาเย็บผ้านำกัน จักเย็บผ้า เย็บผ้า แก้ผ้า ร้อน ร้อนมากๆวันนี้ อยากจะ ติดไมค์ก่อนถึงจะนั่น ติดไมค์ก่อน สวัสดีทั้งสองท่านจ้า ชัดเจนป่ะจ้ะ เมื่อนี้เป็นสาวเย็บผ้า สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย มองหัวใจละห้อย เหมือนรอยเข็มเสียบ เข็มสักอะไรนะ เสียบแทง สาวโรงงานเย็บผ้าจ้าวันนี้ เคยไปเย็บผ้าอยู่ กรุงเทพจ้ะ แต่ก่อน เฮ็ดเบิร์ดสวนสุยางนะแต่กี้ ตอนนี้ก็เลยทำได้ สวัสดีจ้าค่ะมาแล้วเขาเห็นเห็นนี่เด้อ คอมเมนต์ให้นิดหน่อยเด้อจ้ะ หลายเติบพุ่นละ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ สวัสดีห้าท่านจ้า สวัสดีจ้าคุณมัตซี ศรีสยาม เป็นจังไหนจ้าอยู่ดีสำบายบ่ อยู่ดีสบายหรือเปล่า สบายดีบ่จ้า สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ เป็นสาวโรงงานเย็บผ้าจ้าวันนี้ทำงานไปพร้อม ไอ้มีหมู่เว้าหมู่จาไปนำ กดไลค์ให้ด้วยเด้อจ้ะ นี่เห็นมัน เย็บผ้าไปด้วย เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดู เสียงชัดเจนหรือเปล่า เสียงชัดบ่จ้ะ เดือน วัดซี สีสีสยามบ่ จ้า สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดบ่จ้า ไม่รู้ว่าได้ยินชัดหรือเปล่า สวัสดีนะคะสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ คันบ่ได้ยินชัดก็บอกให้เด้อจ้ะ ก็บ่รู้ว่าได้ยินหรือบ่ได้ยิน สวัสดีทั้งห้าท่านจ้า สวัสดีจ้า ไม่ได้เจอกันนาน ก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่างเลยนะคะ ช่วงนี้ สวัสดีทั้งสี่ท่านจ้า เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อจ้ะ อีกจักหน่อยก็พักดอกจ้ะ คงไม่เสร็จหรอกวันนี้ สวัสดีหกท่านจ้า แก้หอดออกหอดหูผาพอละ เก็บเอาใหม่ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายจ้ะ คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อจ้ะ พูดจาเม้ามอย เป็นหมู่กันเนาะจ้ะ พาไปด้วย เอาน้ำหมูไปนำ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ เย็บผ้าจ้า เย็บผ้า สาวโรงงานเย็บผ้า สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย มองหัวใจละห้อย เหมือนรอยเข็มเสียบ ปากเสียบแทง เย็บผ้าไปแล้ว เจ้านายหรือจะแย่ง รอยเข็มแทงเข็มซ้ำย่ำยี หนุ่มเอ๋ยพนมช่างซ่อม รักจำลองรักจริงไม่มี แม่นบ่จ้ะ มานานหลายปี ใจดวงนี้ ขาดลอย สวัสดีจ้า เจ้าคุณ เป็นยังไง สบายดีหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่า บ่ได้อั่นไลฟ์สดนานจ้ะ พอดีอั่น พ่อบ่ค่อยสำบายก็เลย บ่ได้ไลฟ์ ยาก ขอบคุณจ้า สวัสดีนะคะ เลิฟสอง ไม่ได้ไลฟ์นาน ขอบคุณมากๆที่ยังจำกันได้จ้ะ <laughs> สบายดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อัน พ่อใหญ่บ่สำบายก็เลยอั่น ยากบักคัก แก้กางเกงจ้ะ ยังใส่แล้วไม่สวยก็เลยแก้ ขอบคุณนะคะเจ้าคุณจ้ะ หายไปไหนมาครับ อัน พ่อเพิ่นบ่สำบายจ้ะ พ่อเพิ่นบ่สำบายก็เลยอั่น ไปเฝ้ามื้ออื่นก็สิได้เข้าไปอีกพรุ่งนี้ เป็นเดือนแล้วจ้ะ วันนี้อยู่บ้านก็เลย ไล่จ้ะ แต่ว่าเดือนสองเดือนนี่ เพิ่นบ่สำบาย ก็เลยยุ่งบักคักเอาโลด บ่ว่างเลย เต็มเดือนตั้งแต่ต้นเดือนพู้นจ้ะ เสียงชัดเจนหรือเปล่า บ่ได้หายไปไสจ้า ขอบคุณมากๆเด้อจ้า ผ่านแล้วผ่านแล้ว พอดีผ่าน หกหมื่น เอ้ย สี่พันชั่วโมง อยู่บ้านนี้แหละ ดูแลพ่อก่อนจ้ะ เลยบ่ว่าง ลงคลิปกะ ได้ไปก็จั่งได้หามาลงเอา สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ มันบ่พอดี มันบ่พอดีก็เลย อั่น เอามาเลาะมาแก้ <laughs> ไม่ได้หายจ้า แต่ว่าไลฟ์ ไลฟ์สดบ่ค่อยได้ไลฟ์กะด้อ เพราะว่าไอ้ ติดกับ ดูแลพ่อ พ่อบ่สำบาย เลยบ่ได้ไลฟ์กะด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ตอนนี้ก็จะไลฟ์ไม่นานหรอกค่ะ เพิ่งเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานนำ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เจ้าคุณสบายดี สบายดีครับผม แล้วพี่คนสวยไปหายไปไหนมาครับ <laughs> ไม่ได้หายจ้า อยู่บ้านนี้แหละ อยู่บ้านนี่แหละพอดียุ่งยากหลายเรื่อง ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เท่าไหร่ วันนี้ก็เลยไลฟ์จักหน่อยหน่อยกัน เดี๋ยวอีกสักพักก็จะพาหลานไปอาบน้ำนอนแล้ว โอเคจ้า เจอกันไลฟ์หน้าเด้อจ้า